สวัสดีท่านนะครับแล้วนี่คือครับกีตาร์สกายฟลาเกมเมอร์ วันนี้ในเกมไมค์คราฟในเซิร์ฟเวอร์ของเอลไซโบในมินิเกมของดี เบสวอล มาดูกันเลย เดี๋ยวไม่มี เต็มแล้วครับ วันนี้ก็วิ่งเล่นกันก่อนคุยเรื่องอะไรกันไปก่อน ตอนนี้จะลงมินิเกมมินิเกมหน่อยหน่อยนะครับ มันสั้นเนี่ย นี่ไม่น้องของแมปหรือของอะไรครับ ทีมเยอะมาก สกายวอลแปดพัน เดอะวอลสามร้อย เซิร์ฟเวอร์เกมแปดร้อย คาร์แฟต วอลเกอร์สลีปสลีปคนเล่นน้อยนะ เรียบร้อยครับ พวกเราอยู่ทีมสีม่วงครับ มีใครมีอยู่ทีมสีม่วงบ้าง ชึบ ชึบ สีม่วง เริ่มยัง อีกเจ็ดวิ ขึ้นได้ไหมเนี่ย ทำไหม โอเคถึงเริ่มแล้ว เน่โอฉันจะต่อทาง ซื้อหนึ่งได้ถึงสี่อะ เริ่ม <coughs> จะชนะไหมเนี่ย ยังไม่มีแขกรับเชิญมาเลยครับ มันกัด มา มีบทบ้าง ขอหน่อย แต่ขุดจบแล้วเหรอเพื่อน อย่างน้อยเรามีอาหารนิดนึงตอนนี้ นี้ยังไม่คิดอะไรมาก เราทำมันจบจบก่อนก็โอเคแล้ว ทำไมไม่ใช่ใครต่อทางมาฟาร์มของอยู่ได้ ถึงแล้ว ถึงแล้วจ้าถึงแล้วจ้า ไปเกียนเตียง พอเอาบอกไปวัน มันยากไป ชุดเกาะ บล็อกเพิ่ม ไปกันเตียงอ่ะ เดี๋ยวคนวิ่งมาสองทุบสองทีแหละ ออกมากันแล้วนี่หว่า ขอนี่หน่อยขอชุดหน่อย ขอชุดหน่อยใส่ กันนะ อาหารกัน เอาขอเตียงชุดกับ หนัง <coughs> ดาบ บล็อก ดาบอากาศก่อน บุกตะลุยมันเข้าไป มันมากันจ้า ในห้องไทย ทำให้คนไทย จะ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  จะจะ ฉันบอก นี่ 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 ตอนนี้ผมจะบุกแล้วนะคะ ของผมโอเคแล้ว ถึงจะกากหน่อยก็เถอะ สอบแล้วหนึ่งเปียกแล้วหนึ่ง แต่ผมถูกบอกครับ ช่วยหน่อย เก็บดาบเว้ย อัปเกรด ขอคลิกหน่อย ต้องการเล็ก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 ยา เกรดดาบ ถึงเวลาลุยเอาธนูก่อน เอาทองกลับฐานแบบ ได้เวลาทองกับฐาน โอ้ my god ปิกปิกปิกกาปิกปิกปิกกาปิก ปิกปิกปิกกาปิกปิกปิกกาปิก ปิกกา I got Pokemon ปิกปิกปิกาจู I got Pokemon now ปิกาจู I got Pokemon ปิกปิกปิกาจู I got Pokemon ปิกาจู โปเกมอนโปเกมอนปีบานา โปเกมอน โอ้ยอีมอน โปเกมอนโปเกมอนปีบานา โปเกมอนโปเกมอน โปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาวข้าง ตากุ้งโปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาว ทำไมยุ่งกับเมียกู สำหรับ part นี้ก็จบลงแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย